มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทำตัวไม่ถูก สาวใหญ่อุบลถูกรางวัลที่ 1 ดีใจนำเด้อจ้า ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2565 รางวัลที่ 1 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 375805 ค่ะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวเลขที่ออกก็คือ 786 และ 170 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะคะ เลขที่ออกก็คือ 409 และ 421 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวเลขที่ออกก็คือ 08 ค่ะ ล่าสุดนะคะ ในโลกออนไลน์ มีผู้ใช้ Facebook อุบลวันนี้ มีการรายงานภาพผู้ถูกรางวัลที่ 1 โดยเป็นหญิงชาวจังหวัดอุบลราชธานี ท่ามกลางชาวโซเชียลที่มาร่วมแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ